สวัสดีครับผมพ่อวัฒนาเกษตรไร่นะครับวันนี้มาพบบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ <laughs> พอฝนก็ตกไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้นะครับก็เลยมีการ ไถพรวนนะครับมีการไถพรวนก็เลยพาพี่น้องมา เริ่มจากการไถพรวนจะมาพาพี่น้องมาเบิ่งว่า ในการที่เราจะล่องพื้นนะครับจะล่องพื้น พื้นที่เขาจะปลูกมันสำปะหลังนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเขาให้มันสำปะหลังนะครับ
มาแนะนำเนาะสำหรับพี่น้องที่เป็นมือใหม่
มาแนะนำนะครับในการมือใหม่ที่ว่าเป็นจังไดมันเจ้าคืองามแท้นะครับเป็นจังไดเจ้าคือได้เฮ็ดได้หลายแท้นะครับ
ครับ
บัดที่ว่าของข่อยมันคือบ่ได้นะครับ บ่แม่นว่าเฮาจะไป ดูแลเอาตอนปลายเหตุนะครับเฮาต้องดูแลตั้งแต่เบื้องต้นไปเลยครับเพราะว่าเฮาดูแลจากไถพรวนนะครับไถพรวนนี่ก็ไถสองรอบเลยครับนี่ครับนี่ไถพรวนนี่ก็ไถสองรอบเลยครับนี่ นี่ครับ มื้อนี้ก็ไถสองรอบแล้วมื้อนี้ก็เขาให้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับเมื่อคืนฝนตกแต่ยังบ่ทันได้ปลูกนี่เริ่มจะร่องพื้นไว้นะครับ ร่องพื้นไว้เพื่อเตรียมการถ้าฝนมาอีกรอบนึงเขาก็ปลูกเลยนะครับเนาะ นี่ครับมื้อนี้ก็เลยว่าการร่องพื้นมีอหยังแน่นะครับ การร่องพื้นนี่เขาก็เริ่มจาก หว่านขี้ไก่นะครับนี่ครับขี้ไก่นะครับขี้ไก่อัดเม็ดนะครับนี่ครับขี้ไก่อัดเม็ดนะครับนี่ครับ
ขี้ไก่อันเม็ดนะครับ
ขี้ไก่อัดเม็ดนี่คือทำให้เพิ่นร่องพื้นแล้วก็ ให้เพิ่น งามดนงามหึงนะครับนี่ครับ นี่ครับขี้ไก่นะครับขี้ไก่กระสอบนึงนี่ก็อยู่ที่ประมาณ200กว่าบาทนะครับ
ราคาก็พุ่งสูงเนาะขี้ไก่เนาะ
ครับขี้ไก่ก็พุ่งสูงนะครับนี่ครับ บางสอบก็220 240 50ก็มีครับแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นนะครับนี่ครับ แต่ว่าขี้ไก่ก็มี2แบบนะครับขี้ไก่อันนี้ขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ อันนี้อยู่ที่50กิโลนะครับนี่ครับ หรือว่าบางคนก็ใส่ขี้ไก่ ผงนะครับขี้ไก่ผงก็อยู่ที่ ประมาณสอบละ35 บาทนะครับคู่มือนี้นะครับแล้วแต่สะดวกว่าพี่น้อง หาซื้อได้แบบไหนนะครับบ่ว่าจะเป็นผงหรืออัดเม็ดนะครับ บางคนก็ ซื้อขี้ไก่ผงนะครับบางคนก็หาขี้ไก่ผงมาท่านก็ต้อง เพิ่งขี้ไก่อัดเม็ดนะครับเพราะขี้ไก่อัดเม็ด เพิ่นมีขายทั่วไปนะครับตามท้องตลาดนะครับตามร้านค้า ต่างๆนะครับนี่ครับ หลายคนก็ถามว่าเป็นยังต้องใส่ขี้ไก่ครับขี้ไก่นี่เพิ่นให้มันเขียวมันหึงนะครับนี่
เฮ็ดให้เขียวดนเนาะ
คือว่าบ่ให้มันนี่ น่านใหญ่นะครับตัวนี้ให้มันใหญ่เร็วๆนะครับให้มันหนีหญ้านะครับ การให้มันหนีหญ้านี่เขามันก็จะบ่ได้ดูแลหญ้า หลายนะครับ คือว่าถ้าหญ้ามัน ใหญ่แล้วเขาก็สิดูแลยากนะครับมันสำปะหลังนะครับ
ต่อมาครับ
ต่อมาเขาก็ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครับปุ๋ยนี่เขาจะใส่แต่ครั้งแรกแค่นั้นนะครับนี่ครับ ปุ๋ยนี่เขาจะใส่บ่หลายนะครับเขาก็จะใส่ บางๆนะครับ บางคนก็ไร่ละกระสอบ บางคนก็ไร่หนึ่งก็โอ้สองไร่ต่อกระสอบก็มีนะครับนี่ครับ แล้วแต่นะครับนี่ แต่ว่า
ปุ๋ยนี่ต้องมีเคล็ดลับในการเลือกซื้อนำเนาะ
ปุ๋ยนี่การเคล็ดลับที่เลือกซื้อนี่เราก็ต้องอาศัยตัวหนามันนะครับ พอมันมี3ตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็น21
สูตรนะเนาะ
78นะครับนี่
โอ้สูตรนี้ครับพี่น้องครับ
ครับสูตรนี้ก็คือว่าสูตรนี้มัน ความหมายว่าให้มันใหญ่เร็วนะครับ
ใหญ่เร็ว
ครับ
บำรุงพวกลำต้นเนาะ
ครับบำรุงลำต้นนะครับ
ลำต้นกับใบนะครับ
2 ไร่ต่อกระสอบก็ได้นะครับเพราะว่าเขามีขี้ไก่รองพื้นไว้แล้วนะครับ นี่ครับ แต่ว่า คันเขาบ่มีสูตรนี้เขาก็เอาสูตร15 15 15ก็ได้ หรือว่า16 16 8หรือ16 8 8ก็ได้ครับแต่ว่าให้เอาตัวเลข ข้างหน้านี้ให้สูงนะครับ
สูงเนาะ
ต้องเอาตัวเลขข้างหน้าให้มันสูงนะครับ ถ้าเอาตัวเลขข้างหลังสูงแต่ข้างหน้าต่ำนี่ <laughs> มันจะน่านใหญ่นะครับนี่ครับ
ครับ ต่อมาครับ
ต่อมาเขาก็ที่เขาวานไปแล้วต่อมาเขาก็ฉีดพ่นนะครับนี่ โฟซอยนะครับ นี่ฉีดพ่นโฟซอยนะครับ หลังจากที่เขา กำลังจะ ยกล่องนะครับเขาก็ต้องฉีดโฟซอยนะครับฉีดโฟซอยนี่ ก็อยู่ที่ นี่ก็อยู่ที่ประมาณ5 ไร่นะครับนี่ครับ
5ไร่นะครับ
ประมาณ ครับประมาณ5 ไร่นะครับนี่
นะครับ
ตัวนี้ก็ประมาณ5 ไร่ต่อ1ถุงนี่ครับ
อันนี้ก็ซอยในส่วนของการ
ครับ
ปรับหน้าดินเนาะ
ครับกองหนึ่งนี่มันก็จะมีอยู่2 ซองนะครับนี่ครับ
สองซองนะครับ
2 ซองครับ
สองซองนะครับ
กองหนึ่งอยู่ที่2 ซองนะครับ
แล้วก็จะมีช้อนตวงเนาะช้อนตวง
ครับมันมีช้อนตวงนี่ครับนี่ครับช้อนตวงนะครับ1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับนี่1 ช้อนต่อน้ำ20
ครับ
ลิตรนะครับ
อันนี้เป็นโฟซอยในส่วนของการปรับหน้าดิน
ทำให้ ครับเพราะว่าเป็นหยังก็ต้องปรับหน้าดินเพราะว่าแต่เก่าเขาก็ใส่ ปุ๋ยแม่นบ่มันก็แข็งกระด้างนะครับบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยหรือว่าเป็นยาฆ่าหญ้ายาคุมนะครับ
เวลาเขาฉีดดูๆเนาะฉีดดุนๆเข้าไป
ครับฉีดดูนี่มันจะ ทำให้ดินแข็งกระด้างนะครับแล้วก็หากมันจะบ่ลงไปง่ายนะ
ครับ
หากมันจะหากินยากมันแข็งนะครับ เคยเห็นบ่ไอ้ลมมาเนี่ยมันก็จะล่มลมมาเนี่ยมันจะล่มนะครับ ก็เพราะว่าเพิ่นหากินลงไปพื้นบ่ได้นะครับเพิ่นหากินลงไปลึกๆก็บ่ได้
เดินหลากข้างล่างบ่ได้
ครับถ้าเขาใส่โฟซอยนี่เพิ่นจะหากินง่ายๆนะครับเพิ่นจะหากินลึก แล้วก็ เวลาลมมาจะบ่ล่มนะครับนี่ครับนี่เขาจะเจอปัญหาเวลาลมมาจะบ่ล่มเพราะว่าเพิ่นหากินลึกแล้วก็หัวใหญ่หัวดกหัวหนานะครับนี่ครับ
เก่งเนาะ ครับ หลังจากเฮาได้ใช้
หลังจากที่เฮาฉีดโฟซอยไปแล้วนะครับต่อมาจะเป็นการตัดท่อนพันธุ์แม่นบ่
ครับ
ครับตัดท่อนพันธุ์นี่ที่นี่เฮาก็
เตรียมปลูกแล้วบาดที่นี่
เตรียมปลูกแล้วนะครับ นี่ครับเฮาก็เอาโฟที่นี่ครับ โฟที่นี่ก็ ประมาณ10 ช้อนต่อน้ำ
200 ลิตร
200 ลิตรนะครับ
ครับเพราะว่า
โฟที่10 ช้อนต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ
ครับ
เฮาก็แช่อยู่ประมาณสัก10 นาที15 นาที สูงสุดก็อย่าให้เกิน20 นาทีนะครับเพราะว่าถ้าเหิงไปกว่านั้นมันจะเน่านะครับมันจะเปื่อยนะครับ
ครับ
เพราะว่าโฟที่นี่เป็นหัวเชื้อปุ๋ยนะครับ หลายคนก็ว่าโอ้ยสอนน้อยๆนึงคือสีแห้งแท้นะครับ จริงๆแล้วเพิ่นแห้งนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นหัวเชื้อปุ๋ยนะครับ จังว่าเป็นหยังคือเฮาต้องแซ่เพราะว่าหนึ่งล่ะเฮาก็ไล่เพียออกเนาะเฮาไล่เพียออกตอนเฮาแซ่สอง
ครับ
ก็ให้เพิ่น ดูดซับน้ำ
ครับ
เพื่อฝนบ่ตกเวลาเฮาไปปลูกกันบ่เวลาเฮาไปปลูกนี่ฝนบ่ตกนะครับเพิ่นก็จะเอาน้ำอยู่ที่เยื่อ ของลำมันนะ
ของลำมัน
มาเลี้ยงลำต้นก่อนนะครับก็สิ
อืม
อยู่ได้อยู่ประมาณกับ15วันหรือเดือนหนึ่งนะครับเพิ่นจะเลี้ยงซ้ำฝนมาวาสนะ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่คนจะเจอปัญหาที่ว่า มันตายแม่นบ่ที่ว่ามันตายไอ้มันน้อยมันตายนะครับแต่ตัวนี้บ่ตายนะครับเพราะว่าเพิ่นแซ่เพิ่นดูดซับน้ำไว้แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บบ่มีเพราะว่าเฮาแซ่เฮาเอาโฟที่แช่ไปแล้วนะครับ
อืม ครับ
บ่ว่าจะเป็นเพี้ยเป็นหยังก็ออกเบิดนะครับประมาณนี้นะครับ
อืม ครับอ่ะหลังจากหั่นเฮาปลูกได้ประมาณ2 อาทิตย์เนาะ
ครับ
มันก็สิมีเริ่มใบมันก็ใส่โฟที่ในการฉีดพ่นน้ำนะครับ
ครับหลังจากที่เฮาปักดำไปแล้วก็ประมาณ15วันนะครับ หลังจากปักดำไปแล้ว15วันมันก็จะเกิดใบอยู่ประมาณ3 ถึง 4 ใบนะครับของมันสำปะหลังนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็เริ่มใช้โฟที่อีกนะครับเริ่มใส่โฟที่1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรแล้วก็1ซองนี่ครับ1ซองนี่ครับ1ซองนี่ฉีดพ่นได้15 ถึง 20 ไร่นะครับนี่ครับ นี่หนึ่งซองมี40ซ้อนนะครับนี่ครับหนึ่งซองนี่มีอยู่40ซ้อนนะครับ
อืมนะครับ
ฉีดพ่นได้ไม่ต่ำกว่า15 ถึง 20 ไร่ต่อ1ซองนะครับซองหนึ่งก็600 บาทนะครับ นี่ครับ
ครับอืม
ส่งถึงบ้านเรารับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ
ครับ
แต่ว่าผมพวัฒนาก็อยากมาแนะนำพี่น้องสิ่งดีๆนะครับ ต่อจากหันไปนะครับต่อจากนั้นไปก็อีกประมาณ3 ถึง 4 เดือนเนาะเขาก็เริ่มใส่นะครับ อะมิโนแบ็กนะครับนี่ครับ เขาจะเริ่มใส่ โฟทีร่วมกับอะมิโนแบ็กนะครับนี่โฟทีร่วมกับอะมิโนแบ็กนะครับ โฟที2ซ้อนนะครับอันนี้เพราะว่ามันสำปะหลังมันใหญ่แล้วนะครับเพราะมันสำปะหลังมันใหญ่แล้วนี่โฟที2ซ้อนต่ออะมิโนแบ็ก1ฝานะครับ
ครับตัวอะมิโนแบค
หลายคนก็ถามว่าฝามันอยู่ไสนะครับนี่ครับฝาเพิ่นอยู่นี่นะครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับอะมิโนแบ็ก1ฝานะครับ โฟที2ซ้อนต่ออะมิโนแบ็ก1ฝา ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับนี่ครับ ตัวนี้ครับอะมิโนแบ็กขวดเล็ก ฉีดพ่นได้ไม่ต่ำกว่า 5-6 ไร่นะครับ
อืม
หรือพี่น้องสนใจ ขวดใหญ่นะครับขวดใหญ่ก็ 1,700 บาทนะครับส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ครับ ผู้ใดสนใจบางคนก็ว่าโอ้ยให้ข่อยห่วย มีอยู่20 ไร่คนไหนบอกว่า นะครับถ้ามีหลายนะครับผมแนะนำให้เอาขวดใหญ่นะครับ ถ้าพี่น้องมีหลายเขาก็อยากแนะนำเอาขวดใหญ่ บางคนว่าโอ้ข่อยจะได้ชุดเล็กนะครับ ถ้าจะได้ชุดเล็กก็ได้นะครับโฟที1ซอง แล้วก็อะมิโนแบ็กขวดเล็ก 1ขวดนะครับ ชุดนี้อยู่ที่ 1,200 บาทนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับบ่ว่าจะเป็นโฟร์ทรี 1ซองครับ อะมิโนแบค1ขวด เล็กนะครับ แต่ว่าผมอยากบอกให้พี่น้อง แนะนำในการมือใหม่ที่ว่าเพิ่น บ่ทันเคยเฮ็ดนะครับ หรือว่าบ่เข้าใจหม่องใดก็โทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรก็ 098-6269116 นะครับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับสำหรับมื้อนี้นะครับพ่อวัฒนาก็ ขอบคุณแฟนๆ FC นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออำลาไปก่อนเอาไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ